สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้จะพาเพื่อนๆมาเข้าสวน พามาเบิงเรื่องราวของพุทราในสวนนะคะ ในระยะนี้ ในระยะที่เฮาเก็บผลผลิตไปแล้วในช่วงหนึ่งนะคะ ว่า จะ ได้เว้นระยะบ่ ช่วงนี้จะเป็นจั่งใดนะคะ จะได้ พาเพื่อนๆชมสวนแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าช่วงนี้ผลพุทราของเฮาได้เก็บจั่งใดนะคะ ช่วงนี้ ผลพุทราของเฮาจะ บ่ค่อย ผลผลิตจะบ่ค่อยมีแล้วนะคะเพื่อนๆ คือในระยะมื้อหนึ่งเฮาอาจจะได้เว้นแล้วค่ะสำหรับช่วงนี้จ้า ปกติ ก่อนหน้านี้นะคะเฮาจะได้เก็บทุกมื้อแต่ช่วงนี้เฮาจะได้เว้นแล้วค่ะเพื่อนๆ จะได้เว้น พักมื้อเก็บแล้วค่ะ ค่ะ พุทรากะยุบจะประมาณนี้นะคะ จะเขียวหลายแล้วค่ะ เขียว ป้าก็บ่แน่ใจว่า ผลที่เขียวนี่จะ สุกออกมาพร้อมกันบ่นะคะ หรือจะทยอยนะคะเพื่อนๆ เพราะช่วงนี้ก็รู้สึกว่า เขาจะเก็บผลผลิตบ่ค่อยได้หลายเด้อค่ะช่วงนี้ แต่ละมื้อค่ะ จะได้ประมาณ 10 กิโลค่ะ บางมื้อก็อาจจะบ่ถึงนะคะเพื่อนๆ เพราะจะบ่สุกนะคะ จะเขียวอยู่ค่ะ จะเขียวก็ได้เก็บได้ผลผลิตมาแค่มื้อละบ่หลายค่ะ ยังบ่ทันได้สุกค่ะ พวกที่สุกที่แก่ก็เก็บไปแล้วนะคะ ถ้า จะถามว่า เพื่อนๆเนาะค่ะก็ถามว่าทันเคิงบ่ในสวนพุทรา ถ้าจะหมายถึง รุ่นที่เก็บ ก็คือ จะห่างหลายแล้วนะคะ บางหลายแล้ว เกินครึ่งไปแล้ว แต่จะมาเปรียบกับ รุ่นใหม่นะคะ ป้าก็บอกว่าจะบ่ทันครึ่ง เพราะรุ่นใหม่ก็กำลังจะมีค่ะเพื่อนๆ รุ่นใหม่นี่จะแยกเป็น รุ่นที่เป็นผลเด้อค่ะเพื่อนๆ รุ่นที่เป็นผลเป็นหน่วยกับรุ่นที่เป็นดอกเลยค่ะ รุ่นที่เป็นดอกก็กำลังเริ่มเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังเริ่มจะหนานะคะ กำลังเริ่มจะหนา ส่วนผลอ่อนก็มีนะคะ ผลอ่อนก็มี ผลเริ่มจะแก่ก็มีป้าก็เลยคิดว่าอาจจะได้แค่ทยอยเก็บนะคะ คง หรือว่าอีกประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ ก็อาจจะแก่หลาย นะคะ อาจจะเก็บผลผลิตหลายเป็นบางมื้อเด้อค่ะเพื่อนๆจะบ่เท่ากันแล้วค่ะเพื่อนๆในระยะนี้นะจ๊ะ ในระยะนี้คือเดือน ที่ เริ่มจาก มกรานะคะ มกรากุมภามีนา เมษาพฤษภา มิถุนากรกฎานะคะเพื่อนๆจะ7 เดือนแล้วค่ะเดือนที่7แล้วค่ะเพื่อนๆในเดือนนี้ ถ้าจะนับจากเดือน ที่ตัดนะคะเพื่อนๆ นับจากเดือนที่ตัด เขาก็เก็บผลผลิตมาได้ประมาณ จะ ใกล้จะถึง2 เดือนแล้วนะคะ จากที่เริ่มสุกค่ะเพื่อนๆ จากที่เริ่มสุกมาเริ่มเก็บผลผลิตมา จาก เกือบ2 เดือนแล้วนะคะ เอา1 มิถุนาเป็นการเริ่มสุกนะคะ เริ่มสุกเริ่มจะเก็บได้ นะคะ ดอกก็กำลัง จะทีนะคะเพื่อนกำลังจะหนาขึ้นมานะคะ จะเป็น พุทรารุ่นใหม่ ค่ะ จะเป็นหลายรุ่นแล้วค่ะในช่วงนี้ รุ่นที่กำลังแก่นะคะ กำลังจะเป็น นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ที่ทายเพื่อนๆเบิ่ง จ้ะ ดอกนี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกก็กำลังจะหลายค่ะ สำหรับดอกรุ่นนี้นะคะ สำหรับดอกรุ่นนี้ ตอนที่ป้าตัดนะคะ เดือนที่6ค่ะเขาเลยเก็บผลผลิต เดือนที่6เลยเก็บผลผลิตแต่ถ้าจะนับจากที่เป็นดอกก็เป็นเดือนที่5ค่ะเพื่อนๆเพราะเดือนแรกจะไม่ได้เป็นดอกนะคะ จะเป็นดอกเริ่มเดือนที่2จะเป็นดอกถ้าจะนับจากเริ่มเป็นดอกนะคะ นับจากเริ่มเป็นดอกก็จะอยู่ที่เดือนที่5ค่ะเพื่อนๆจะได้เก็บผลผลิต แต่ถ้าจะนับจากการตัดก็คือเดือนที่6จ้า จะได้หูไปน้ำกันนะคะสำหรับตามในสวนของป้า ถ้าเริ่มเป็นดอกก็เดือนที่5ได้เก็บผลผลิตค่ะ ป้าก็เลยคิดว่า ผลผลิตของเขานี่ก็คงจะเป็นเดือนที่5นะคะเพื่อนๆถ้าสำหรับดอกที่กำลังจะเกิดขึ้นมาจ้า อีก4 เดือนนะคะเดือนที่5จะได้เก็บ ถ้าเห็นดอกเนาะจ้า เพราะช่วงนี้ก็เป็นดอกค่ะ เริ่มเป็นดอกที่ หนาแล้วนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็น ดอกที่สำหรับที่ว่า จะได้เก็บผลผลิตในช่วง ถ้าเป็นเดือนที่5นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือเดือน กรกฎานะคะ กรกฎา สิงหา กันยา ตุลาพฤศจิกา น่าจะเป็นปลายเดือนพฤศจิกาค่ะเพื่อนๆ เราจะได้เก็บผลผลิต ใน พุทราที่เป็นดอกในช่วงนี้นะจ๊ะ พฤศจิกา แต่สำหรับผลที่ เป็นผลแก่นี่ก็จะอาจจะ ทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะคะ หรือจะมีอาจจะเป็นช่วงที่ขาดตอนบ้างนะคะ ก็จะประมาณนี้เด้อค่ะเพื่อนๆสำหรับ พุทรานะคะ ในสวน ในปี2นะคะเพื่อนๆ ปีที่2ของการตัดปีแรกเนาะจ้า มีผลมีดอกจ้า เบิ่งต้นไม้ไปอีกนะคะ ว่าเป็นจังใดแต่ละต้นค่ะ แต่ผลช่วงนี้จะเป็นผลอ่อนนะคะหลาย จะยังบ่ทันแก่ จะเก็บผลผลิตได้แค่มื้อละบ่ทันหลายนะคะ ช่วงนี้ จะเบิ่งอีกค่ะ ประมาณ2อาทิตย์ พวกนี้จะแก่เท่อใดจ้า จะทยอยเก็บได้มื้อละเท่าใดนะคะ เพราะช่วงนี้ก็บางแล้ว ค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมสวนจ้า แล้วก็เบิ่งดอกพุทรานะคะ ช่วงนี้ต้องรอแล้วค่ะเพื่อนๆ รอรุ่นนี้นะคะ รอรุ่นนี้แก่ ถ้ารุ่นนี้แก่อาจจะได้พักนะคะเพื่อนๆ พักระยะหนึ่ง ค่อยจะได้มาเก็บผลผลิต ช่วงที่เป็นดอกในตอนนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะคะ แต่ช่วงนี้เราจะได้เก็บไป ฮอดช่วงใดก็เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเด้อจ้า ตาจะถ่ายให้เบิ่งทุกระยะนะคะ ว่าในสวนพุทราจะได้ผลผลิตไปแบบใดค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีดอกก็คือ5 เดือนเด้อค่ะ ถ้ามีดอกคือเดือนที่5เราได้เก็บ แต่ถ้าในการตัดคือเดือนที่6จ้ะ เดือนที่6ของการตัด จังจะได้เก็บผลผลิตนะคะ แต่ถ้าสำหรับเป็นดอกคือเดือนที่5จ้า ก็สรุปให้เพื่อนๆฟังทอมซ้ำนี่ก่อนนะคะสำหรับเรื่องราวในสวนของมือนี้จังใดป้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมคลิปของป้ามาหาความรู้เกี่ยวกับพุทราไปพร้อมๆกันเด้อจ้ากับป้าไปเลยจ้า เพราะป้ากะเพิ่งเฮ็ดนะคะ เป็นปีที่2เป็นที่ของการปลูกนะจ้าเป็นปีแรกของการตัด ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมค่ะ กดติดตามไปน้ำกันกับป้าด้วยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ